ก็ในคอนโดที่แล้วหลังจากที่นายเอกอะชีก็โดนเอาบริจี้ว่าเป็นแบบพี่สาวจะเธอหรือเปล่าอะเนาะนายเอกมันก็เลยทำตัวเลิ่กลั่กไอ้หนุ่มคนนั้นอะที่มันมาแกล้งนายก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไว้ว่าคงไม่ใช่หรอกนะดังขนาดนี้แล้วถ้าไม่รับการพิสูจน์ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คงจะแปลกฉันก็พูดไปงั้นแหละแล้วไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เดินออกจากลิฟต์นายเอกก็เลยเดินตรงไปที่ห้องน้ำแล้วก็โทรหาผู้จัดการเนาะบอกไปว่าเออช่วยเอารองเท้ามาให้ฉันทีฉันลืมรองเท้าไว้ที่ห้องเพื่อนน่ะผู้จัดการก็งงมากๆเลยว่าลืมได้ยังไงอ๋อแต่ว่าช่างเถอะเดี๋ยวฉันจะเอารองเท้าไปให้เธอเองสักพักเนี่ยก็มีคนเข้ามาในห้องน้ำนายเอกก็เลยนึกว่าเป็นผู้จัดการแต่พอแบบหันหน้าไปอีกทีอะปรากฏว่าเป็นพี่ชายนายเอกมันก็เลยงงมากว่าเข้ามาในห้องน้ำหญิงทำไมพี่ชายเนี่ยก็เข้าไปใกล้นายเอกแล้วก็ถามว่าเออถ้าฉันเข้ามาไปแล้วมันรู้สึกว่าแปลกงั้นนายเข้ามาทำไมล่ะนายเอกที่เห็นว่าพี่ชายบอกว่าคำว่านายอะเนาะก็เลยรู้แล้วว่าตอนนี้พี่ชายรู้แล้วว่าเราอะเป็นผู้ชายพี่ชายเนี่ยก็จับตัวนายเอกเอาไว้เนาะแล้วก็บอกว่าจินนี่นายกำลังทำอะไรของนายอยู่กันแน่ไอ้นายเอกอะก็บอกไปว่าผมทำงานอยู่คือพี่อย่ามายุ่งกับผมอะไรอย่างนี้พี่ชายก็ไม่เข้าใจว่านี่ทำงานเพราะว่าถูกบังคับหรือว่านายอยากจะทำจริงๆไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนายต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยนายกำลังถูกบังคับจากองค์กรอยู่เหรอพี่ชายมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นห่วงอะนายเอกมันก็บอกว่าไม่ใช่สักหน่อยผมทำก็แค่เพราะว่าเป็นโอกาสก็เลยทำนะเอาเป็นว่าพี่อย่ามายุ่งกับผมเถอะพี่ชายมันก็พยายามจะถามตรงๆอะเนาะว่าแบบทำอย่างนี้ทำไมนายเอกมันก็เลยผลักพี่ชายออกแล้วก็บอกไว้ว่าเรื่องนี้มันเรื่องส่วนตัวผมเรื่องที่ผมอยากให้ถามทำไมพี่ไม่ถามล่ะและไอ้นายเอกมันก็เลยรีบวิ่งออกไปจากห้องน้ำเนาะเพราะว่าสมัยก่อนสองคนนี้มันไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วไงภาพก็ตัดมาที่นายเอกก็มาที่พิธีรับรางวัลเนาะซึ่งคนที่ได้ก็ต้องเป็นมิสอีอยู่แล้วก็ต้องเป็นนายเอกนั่นแหละเพราะว่านางอ่ะหน้าตาดีแล้วก็แสดงหนังก็ดีด้วยนายเอกหลังจากได้รับรางวัลสุพรรณหงส์แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีใจเลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเรากำลังหลอกคนดูอยู่หรือเปล่านะกำลังหลอกแฟนคลับหรือเปล่าแล้วฉันตายไปแล้วจริงๆหรือเปล่าคือตอนนี้มันมีแต่เรื่องสับสนแล้วก็ปวดหัวในหัวของนายเอกไปหมดเลยหลังจากนายเอกรับรางวัลเสร็จไอ้พระเอกมันก็เลยเดินเข้ามาถามเนาะว่าทำไมหน้าตาดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยจอยเลยไม่ดีใจหรอที่ได้รางวัลมิสอีเนี่ยก็เลยถามไอ้พระเอกไปเนาะว่าคุณชอบฉันเพราะว่าอะไรหรอพระเอกมันก็ตอบไปว่าทุกคนก็ต้องชอบคุณอยู่แล้วเพราะว่าคุณหน้าตาดีนายเอกที่ได้ยินความคิดของไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าเริ่มจะตัดสินใจอะไรได้เนาะยังไงซะคนเราก็ชอบกันที่หน้าตาอยู่แล้วถ้าฉันใช้ร่างของจินมาเป็นนักแสดงมันก็คงจะยากกับฉันมากๆไม่แปลกใจเลยเพราะฉะนั้นฉันควรจะเลิกสับสนนายเอกเนี่ยมันก็ตัดสินใจได้เนาะว่ามันเนี่ยก็จะทำให้จินอะหรือตัวจริงๆของมันอะได้รับการยอมรับเช่นกันนายเอกมันก็เลยบอกกับไอ้พระเอกไปว่าแบบคุณยังสนใจที่อยากจะให้ฉันเนี่ยไปเป็นเมียน้อยอยู่หรือเปล่าไอ้พระเอกที่ได้ยินข้อเสนอเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ๊ฟน่าสนใจจังก็เลยถามไปเนาะว่าทำไมหรอคุณมีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนหรอนายเอกก็เลยตอบไปเลยเนาะว่าฉันมีน้องชายคนนึงฉันอยากให้เขาเนี่ยเข้ามาที่วงการการแสดงด้วยถ้าคุณน่ะทำให้เขาเข้ามาในวงการการแสดงและทำให้เขาเนี่ยได้เป็นนักแสดงชายอันดับต้นๆฉันจะยอมเป็นเมียน้อยคุณไอ้พระเอกมันก็เลยตอบตกลงเลยเนาะมันก็บอกว่าก็ไม่ได้ยากเพราะยังไงซะผมก็เป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็เป็นคนแคสเอาเบอร์น้องคุณมาเอาหน้าตาน้องคุณมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้เขามาแสดงละครเลยนายเอกที่ได้เนี่ยนั่นก็ดีใจมากๆเลยเนาะมิสอีก็ดีใจมิสอีเนี่ยก็เลยตอบตกลงแล้วที่จะให้เบอร์ของน้องชายไป ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็เลยกระซิบเข้าไปที่หูของมิสอีบอกไปว่างั้นคืนนี้ก็เตรียมตัวด้วยนะเพราะผมจะมีอะไรกับคุณนายเอกที่มันดิ้นเนี่ยนะก็แบบฮะคือมันไม่เร็วไปหน่อยหรอนายเอกมันก็เลยทำท่าแบบกระอุกกระอักเนาะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปที่หลังจากงานรับรางวัลเสร็จอะเนาะไอ้นายเอกเนี่ยมันก็ออกมามันนะพยายามจะหนีหน้าหนีตาไอ้พระเอกอยู่เพราะมันไม่อยากจะเจอไอ้ฟางบังเอิญพี่ชายนายเอกเนี่ยก็มาพอดีไอ้พี่ชายนะก็ถามว่าวันนี้จะกลับกับใครนายเอกมันก็ไม่พูดเนาะพี่ชายก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวจะไปส่งยังไงวันนี้ฉันก็ไม่มีธุระอะไรแล้วงั้นนายไปกับฉันก็ได้นะนายเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงที่จะไปกับพี่ชายหลังจากนายเอกเนี่ยขึ้นรถมากับพี่ชายอยู่ดีๆเดี๋ยวก็มีข้อความจากนางฟ้าเซราฟิมขึ้นมาเนาะว่าหลังจากกลับแล้วต้องมอบกอดอันอบอุ่นให้กับพี่ชายนายเอกที่เห็นข้อความนี้ก็คือน้ำลายแตกเลยใครจะไปกอดกับพี่ชายบ้าหรือเปล่ายิ่งไม่ถูกกันอยู่นางฟ้าเซราฟิมก็บอกว่าก็แล้วแต่นะเพราะว่ารอบที่แล้วที่บอกให้พี่ชายเข้าห้องนายก็ไม่ทำรอบนี้ก็คงจะต้องทำอะไรแบบนี้แหละนี่ถือว่าเป็นการให้อภัยกับฉันแล้วนะเพราะว่าความจริงนายต้องตายตั้งแต่ตอนที่นายเนี่ยหลีกเลี่ยง mission นั้นไปแล้วนายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นนะก็แบบโอ้โหมันมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอเลเวลความยากของ mission มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่ทำเหรอนางฟ้าเซราฟิมก็เลยตอบไปว่าใช่ตอนนี้ลงรถแล้วไปกอดกับพี่ชายแล้วให้เขากลับบ้านแค่นั้นจบนายเอกมันก็ปฏิเสธอะไรไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามันก็กลัวว่า mission หน้าเนี่ยจะยากกว่านี้ไอ้นายเอกเนี่ยก็เลยรีบวิ่งตรงไปหาพี่ชายแล้วก็กอดไปหนึ่งแมตช์จุกๆแล้วก็บอกว่าลาก่อนนะพี่ชายแล้วไอ้นายเอกเนี่ยก็รีบวิ่งขึ้นคอนโดซึ่งนั่นน่ะก็ทำให้พี่ชายงงมากๆเลยเนาะว่ามากอดทำไมแต่ทุกคนหน้าพี่ชายคือยิ้มฉ่ำคำหอมชอบบดีชอบบดีภาพก็ตัดไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่งเนาะก็มีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยกำลังคุยธุรกิจซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นหนุ่มผมทองหรือก็คือจะต้องเป็นผัวอีกคนนึงของนายเอกนั่นเองไม่เชิงว่าเป็นผัวแต่เป็นคนที่นายเอกจะต้องจีบอีกคนนึงอะชีก็โผล่มาเนื้อเรื่องมันก็จะย้อนความว่าเหมือนหนุ่มผมทองเนี้ยก็จะคิดถึงนายเอกในตอนวัยเด็กนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นน่ะนางปฏิเสธทำไมที่แบบนายเอกอยากจะจูบกับนางอะแต่นางก็ปฏิเสธอะแต่แบบนางก็คิดถึงอะเหมือนนางน่าจะแอบชอบนายเอกนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีปมเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากกว่านี้ภาพก็ตัดมาที่นายเอกเนี่ยกำลังมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการเป็นนักแสดงกับไอ้ฝ่างอะเนาะหรือไอ้พระเอกผมแดงพอนายเอกเนี่ยกำลังจะเปิดประตูเข้าไปที่ร้านอาหารก็เจอกับไอ้หนุ่มผมทองคนนี้เข้านายเอกที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตามากเลยแบบเอ๊ะนี่มันคนที่ฉันแอบชอบในวัยเด็กนี่นาไอ้หนุ่มคนนั้นที่เห็นพระเอกเนี่ยก็คือเป็นยิ้มเลยแล้วจู่ๆเนี่ยก็มีกล่องข้อความภารกิจขึ้นมาเนาะว่าเรื่องราวบทที่1เริ่มต้นขึ้นแล้วว่าสั้นว่าหรือก็คือตอนนี้เนี่ยนายเอกเจอตัวละครทั้ง3ตัวเนี่ยพร้อมกันแล้วก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ภารกิจเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นแล้วนั่นเองเอาล่ะวันนี้มานิดนึงพอหอมปากหอมคอเรื่องเราจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ติดตามชมต่อ EP หน้าเลยสำหรับวันนี้noah bl ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า